สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาทำความรู้จักกับโปรแกรมนะครับที่เราจะใช้ในการขุดเหรียญคริปโตนะครับ ซึ่งใน คลิปนี้นะครับก็จะเป็นโปรแกรมที่ติดตั้งลงบนตัว Windows แล้วก็สามารถที่จะใช้ขุดเหรียญนะครับ อันดับแรกครับเราก็ต้องลง Windows นะครับสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี โดยทั่วไป เมื่อเราลง Windows แล้วนะครับที่ Device Manager ของเรานะครับในตัวอย่างนี้ผมได้ทำการ ติดตั้งนะครับตัว จี พี ยู นะครับหรือว่าการ์ดจอนะครับ Gigabyte รุ่น หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ ลงไปนะครับทำเป็น rig สำหรับการขุดนะครับ ติดตั้ง การ์ดจอนะครับสำหรับการขุดจำนวน สี่ การ์ดก็จะมี หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ จำนวน สาม ใบ แล้วก็ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ จำนวน หนึ่ง ตัวนะครับ โดยที่โปรแกรมที่เราจะใช้ในการขุดนะครับก็คือ NiceHash นะครับเมื่อเราทำการติดตั้ง NiceHash และทำการเปิดโปรแกรมนะครับ ตัว NiceHash ก็จะมีการใช้งานที่ค่อนข้างง่ายนะครับก็จะมีในส่วนของแถบด้านบนนี้ก็เป็น dashboard นะครับก็คือรายงานว่า เรามี จี พี ยู ในการขุดกี่ตัวนะครับหรือ ซี พี ยู ในการ ขุด หนึ่ง กี่ ซี พี ยู นะครับสามารถที่จะใช้ ซี พี ยู ในการขุดก็ได้เช่นเดียวกัน เราก็จะบอกว่านะครับ performance ของฮาร์ดแวร์ที่เราทำการติดตั้งลงไปนะครับสามารถที่จะขุดทำรายได้ ต่อ หนึ่ง วันนั้นนะครับทำรายได้ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับในส่วนของช่อง Unpaid Balance นี้ก็คือ เราขุดไปแล้วนะครับเงินกำลังจะรอโอนเข้าจำนวนกี่บาท แท็บต่อมาครับที่ตัวโปรแกรม NiceHash นะครับมีให้เราดูก็คือ ตัว device นะครับ device ก็จะทำการรายงานนะครับว่า อุปกรณ์ที่เราติดตั้งลงไปนั้นมีอุปกรณ์ตัวไหนบ้างนะครับแล้วก็มีความถี่ รวมทั้งอัลกอริทึมที่ใช้ในการขุดอยู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น จี พี ยู หนึ่ง นะครับ Gigabyte จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับขุดด้วยอัลกอริทึม Dagger Hashimoto นะครับตอนนี้มีความถี่ที่ ยี่สิบสองจุดเก้าศูนย์แปด นะครับอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับโหลดการขุด อยู่เท่าไหร่นะครับมี fan speed หรือว่าความเร็วของพัดลมอยู่ที่เท่าไหร่ temp เท่าไหร่นะครับก็จะทำการรายงาน ในส่วนของ device นี้นะครับ ส่วนโหมด benchmark นะครับก็จะใช้ในการ test หรือว่าทดสอบว่าการ์ดที่เราติดตั้งนั้นสามารถที่จะขุดได้หรือไม่นะครับ ส่วนแท็บ plugin นะครับก็จะเป็น อัลกอริทึมหรือว่าโปรแกรมที่ใช้ในการขุดนะครับ กลับมาที่หน้าแดชบอร์ดอีกครั้งหนึ่งเมื่อทำการ start นะครับก็จะปรากฏ นะครับโปรแกรม ก็จะเรียก plugin ที่ใช้ในการขุดขึ้นมาแล้วก็ทำการ ขุดประมวลผลนะครับ โดยที่ก็จะทำการเชื่อมต่อเข้าไปที่ NiceHash นะครับเครื่องขุดเราก็จะต้องต่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็เชื่อมต่อไปยัง NiceHash เพื่อทำการขุดแล้วก็รายงาน result ติดต่อกันนะครับ ตาม user account ของเรา และนี่คือการ overview โปรแกรมที่ใช้ในการขุดนะครับ NiceHash บน Windows ครับ ขอบคุณครับ